หยุดยาวสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ในช่วงของเทศกาลมาฆบูชาครับยังไงต้องระวังกันหน่อยเรื่องของอากาศร้อนแล้วก็พายุฤดูร้อนติดตามได้ในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ในโซนประเทศไทยตอนบนต้องระวังพายุฤดูร้อนอีกหนึ่งวันนะคะ เพราะมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ปกคลุมอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้มีพายุฤดูร้อน เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ พื้นที่เสี่ยงวันนี้โซนของภาคเหนือ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฝ้าระวังที่เลยและชัยภูมิ ภาคกลางวันนี้รับเต็มๆ เฝ้าระวังที่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกระวังที่นครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราดขณะเกิดพายุฤดูร้อนขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ส่วนดีกรีความร้อนวันนี้ในโซนของภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ ไปถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ใกล้เข้าเกณฑ์อากาศร้อนจัดแล้ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสภาคกลางนอกจากต้องระวังพายุลูกเห็บแล้ว ต้องระวังอากาศร้อนกันด้วย อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครอากาศร้อนต่อเนื่อง อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ฝุ่นละอองหมอกควันวันนี้พบในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง จากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อน การระบายอากาศยังไม่ดีค่ะ กลับมาเกาะติดสภาพอากาศได้อีกครั้ง ในข่าวค่ำ เอ็น บี ที News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ